อาชีพพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องโคนมนั้นเป็นเรื่องที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่เคยเลี้ยงวัวนมมาก่อนวัวนมเป็นธุรกิจหรือปศุสัตว์ที่ประเทศทางเมืองนอกทางยุโรปก็เลี้ยง เมื่อพระเจ้าอยู่หัวท่านมีโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปประเทศยุโรปเนี่ยหรือประเทศเดนมาร์กก็ท่านได้ขอร้องให้ประเทศเดนมาร์กช่วยส่งพันธุ์วัวนมมาให้ประเทศไทยเลี้ยง เราก็เลยได้พันธุ์วัวนมพันธุ์เรดเดนของเดนมาร์กมาเลี้ยงที่สระบุรีในปี 2505 และในปีเดียวกันนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างเป็นฟาร์มวัวนมขึ้นในสวนจิตรลดา แล้วก็เพื่อจะได้ศึกษาว่านอกจากพันธุ์เดนมาร์กยังมีพันธุ์ประเทศอื่นๆไหมมาเลี้ยงในสวนจิตรลดา เมื่อรัฐบาลได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริแบบนี้แล้ว เริ่มคิดในการที่จะสร้างสถานีผสมเทียม ผสมให้มีลูกผสมวัวนมขึ้นมาในเมืองไทย ที่จังหวัดราชบุรี จังหวัดอยุธยาและเชียงใหม่ 3 จังหวัดแรกๆ และต่อมาเนี่ยเรามีการตั้งสถานีผสมเทียมขึ้น เกษตรกรก็เริ่มมีการเลี้ยงวัวนมที่เก็บลูกผสม 50% 75% ขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดวัวนมขึ้นมาในเมืองไทยแล้วเกิดมีน้ำนมขึ้นมาด้วย และน้ำนมในสมัยนั้นเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีโรงงานรับที่จะส่งให้เกษตรกรในจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนมที่เหลือจากการต้มกินเนี่ยเขาต้องมาส่ง ก็เลยมีที่มาที่ไปของการที่พระเจ้าอยู่หัวท่านมามีพระราชปรารภว่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องที่เกษตรกรเดือดร้อนไม่มีที่ส่ง โดยเอาที่จังหวัดราชบุรีที่สหกรณ์หนองโพเนี่ยเป็นตัวอย่างของโมเดลของการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมาเลี้ยงวัวนมแล้วมีโรงงานที่รับซื้อนมด้วย มันก็เลยเกิดโรงงานนมที่ราชบุรีที่หนองโพขึ้นมา เกิดเป็นโมเดลที่เวลาท่านแปรพระราชฐานไปในที่ต่างๆ ไปทางภาคเหนือและภาคใต้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านก็จะชักชวนให้กับเกษตรกรหันมาสนใจเรื่องการเลี้ยงวัวนม ก็เลยเกิดเป็นสหกรณ์โคนมขึ้นมา ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีสหกรณ์โคนมขึ้นมามากมายถึง 34 จังหวัด แล้วก็การเลี้ยงวัวนมก็กระจายทั่วทุกภูมิภาค และพระเจ้าอยู่หัวท่านก็แนะนำวิธีการต่างๆ ก็มาดูรูปแบบได้ที่ราชบุรี จะเห็นว่ารัฐบาลทุกสมัยเนี่ยให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมโคนมมาโดยตลอด มีการนำโคนมที่เข้ามาจากต่างประเทศบ้างในบางฤดูกาล การที่นมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหล่านี้มันทำให้เกิดมีนมมากเพียงพอที่สามารถที่จะเริ่มมาทำการส่งเสริมการดื่มนม เช่นโครงการโรงเรียนเป็นต้น พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระราชปรารภชัดเจนว่าการเลี้ยงวัวนมของเกษตรกรไทยนั้นจะต้องเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน คำว่ามั่นคงหมายถึงว่ามันจะต้องสามารถจะมีกำไร สามารถจะมีการผลิตนมที่มีคุณภาพและปริมาณที่ดี มั่นคงคือจะต้องมีทายาทมารองรับ และจะต้องมีโรงงานที่สามารถที่จะรับผลิตนมได้ เกษตรกรต้องมีโรงงานเป็นของตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดมีโมเดลของสหกรณ์นมวัวขึ้นมา ความจริงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรากล่าวได้ว่าท่านเป็นพระราชบิดาของอาชีพการเลี้ยงนมไทย อย่างชัดเจนตามที่ประชาชนคนไทย เกษตรกรไทย นักวิชาการข้าราชการทั้งประเทศไทยเรายกย่องท่านเป็นพระราชาทางด้านเกี่ยวกับโคนมแล้ว นักวิชาการโคนมชาวต่างประเทศ มักจะขนานนามพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราว่าเป็น Dairy King